สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ PuddingKat Channel นะคะ วันนี้เราจะมาต่อกันกับเกม Seven Knights Idle Adventure กันนะคะ โดยคลิปนี้จะเป็น part ที่ 2 นะครับ คลิปต่อของการแนะนำการจัดทีม monster สายตีไกลนะคะสำหรับช่วง End Game สามารถใช้กันยาวๆได้เลยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดู part 1นะคะ เป็นแนะนำสำหรับช่วงต้นเกมเริ่มเกมอะไรเงี้ยก็ไปดูกันได้นะ มีตัวเจ๋งๆมากมายใช้ผ่านด่านไวๆเหมือนกันมากเลยค่ะ ก็ก่อนเริ่มยังไงนะคะ ช่วยกดไลค์แล้วก็กด Subscribe แทนกำลังใจให้แคทในการทำคลิปต่างๆหน่อยนะครับผมถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะจ๊ะ อยากจะหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านหนึ่งขอแนะนำเลยค่ะ ร้านนี้ Elastic Shop ค่ะแคทเติมอยู่ทุกครั้งแอดมินใจดีราคาพิเศษประมาณนี้เลยตามในภาพนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยตามค่าเงินอะไรอย่างนี้นะ แต่ยังไงก็ตามถ้าไปหาที่ร้านเติมเกมแล้วก็อย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง PuddingKat นะคะ มีราคาพิเศษคุ้มๆ เติมเยอะลดเยอะคุ้มมากแน่นอนค่ะ เติมไวปลอดภัย 100%ครับ confirm จะบอกว่าสำหรับทีมตีไกลอ่ะเป็นทีมที่ DPS สูงมากๆเลยนะคะ แล้วก็โดยรวมๆปั้นสุดๆ แล้วเนี่ยก็คือสูงกว่าตัวตีใกล้ในหลาย ๆ ตัวเลย แต่ว่าทีมตีไกลมันก็จะมีความวุ่นวายนิดนึงตรงที่เราจะต้องหยิบตัวมาเล่นนะคะ ซึ่งอย่างเช่นตัว support เนี่ยเราก็อาจจะต้องยืมตัวสาย melee หรือสายตีใกล้เข้ามาใช้ด้วยเลยค่ะ ก็เดี๋ยวยังไงเราจะมาแนะนำเลยนะคะ ตั้งแต่ตำแหน่ง tank support DPS อื่นๆนะคะ มาในส่วนตำแหน่งแท้งกันอันดับแรกเลยนะคะ ก็ตัวดีตัวเดิมเลยนะคะ ตัวลูกรักนะคะ ของแคทแล้วก็ของเกมด้วยตัว lucrezia นะคะ ตัวโคตรแท้งประจำ patch นี้เลย ซึ่งเราสามารถโละเอาทรัพยากรจากตัวน็อกซ์หรือว่าเฮเลนาช่วงต้นเกมออกไปได้เลยนะคะ แล้วก็เอามาใช้ตัว lucrezia แทน ส่วน skill ก็มี skill โจมตีที่สามารถลด cooldown skill ได้ และอีก skill ก็คือไล่โล่ block damage นะคะ 10 ครั้งเลยค่ะ ดีมากเลยนะคะ แท้งยาวๆ บอกเลยว่าตำแหน่งแท้งเนี่ยแคทแนะนำตัวนี้ตัวเดียวไปเลยนะคะ มาต่อนะคะสำหรับตำแหน่ง support ค่ะ เริ่มจากตัวที่ควรใช้ต่อจาก part 1กันเลยนะคะ เราก็จะอยู่กับ monster ระดับ unique ก็คือโนโฮนะ ตัวนี้แคทแนะนำให้ใช้ไปถึงช่วง End Game ได้เลยนะคะ เพราะว่าตัวโนโฮเนี่ยมี skill โจมตีที่สามารถลดการหลบหลีกของศัตรูลงนะคะ ต้องบอกว่า patch ใหม่เนี่ยพอเราไปสู้พวก map ว่าสูงๆแบบ 800 ขึ้นหรืออะไรเงี้ยมอนมันจะหลบเก่งมากๆเลยค่ะ แล้วเราตีไม่โดนการที่มีตัวโนโฮเนี่ยมันช่วย debuff ศัตรูนะลดหลบหลีกเนี่ยซึ่งโนโฮตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ เพราะอีก skill เนี่ยก็เป็น aura buff crit damage สำหรับสายตีไกลด้วยค่ะ แนะนำว่าตัวเนี้ยต้องมีนะใช้ตั้งแต่เริ่มจนถึง End Game ได้เลยค่ะสำหรับตัว support ตัวต่อมาที่อยากแนะนำนะคะทำหน้าที่หลักก็คือเป็น support ตัว rachel นะคะ ตัวระดับ tier SSS ประจำเกมนี้เลย สามารถนำมาใช้กับสายตีไกลนะคะ เพราะว่า rachel จะมี skill โจมตีที่ทำให้เพื่อนในทีมได้รับ crit rate เพิ่มขึ้นนะ Crit rate เนี่ยเป็นค่า stat ที่สำคัญมากๆเลยนะคะ อย่างที่บอก เพราะหลาย skill เนี่ย ถ้าเราตีไม่ติด crit เอฟเฟกต่างๆ มันไม่เกิดเลยนะคะ เพราะอันดับแรกเนี่ยเราก็ควรจะติด crit ให้ได้ก่อนเลย ส่วนอีก skill ของ rachel ก็คือการโจมตีที่ทำให้ศัตรูติดเผาไหม้ค่ะ ก็บอกเลยว่าตัวนี้เป็น support แล้วก็ DPS เสริมไปด้วยในเวลาเดียวกันนะคะ ตัวนี้ถ้าปั้นไปสุดนะ บอกเลยว่ามีประโยชน์มากค่ะ ควรจะมี sup ต่อมานะคะ เป็นหน้าที่ได้ทั้ง DPS แล้วก็ Support ด้วยก็คือตัวไอรีนนั่นเองสำหรับตัวไอรีนนะคะ จะมี skill โจมตีที่ทำให้เพิ่มพลังโจมตีให้กับเพื่อนร่วมทีม ส่วนอีก skill ก็เป็นการทำให้ศัตรูเป็นอัมพาตเคลื่อนไหวไม่ได้ค่ะ ตัวนี้คือ skill ง่ายมากๆ แต่ว่ามีประโยชน์ค่ะ ตัวที่ 4 ที่อยากแนะนำนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็ไม่ใช่ตัว sup อีกแล้ว แต่ว่ามันเอามาทำเป็นหน้าที่ support ได้ดีนะคะ ก็คือตัวเจฟค่ะ ตัวนี้เป็นตัวสำคัญมากพอสมควรเลย เพราะว่าตัวเจฟเนี่ยมี skill โจมตีที่สามารถ buff ความเร็วในการโจมตีได้ค่ะ ส่วนอีก skill ก็จะเป็น skill โจมตีที่ทำให้ศัตรูกระเด็นถอยหลังไปนะคะสำหรับตัวสุดท้ายที่อยากจะแนะนำนะ ที่เอามาเป็น support ก็คือตัวสไปซ์ซึ่งไม่ใช่ตัว support อยู่ดี แต่เอามาเป็นหน้าที่ support ค่ะ มันมี damage นิดๆหน่อยๆนะคะสำหรับเจ้าตัวสไปซ์เนี่ย อาจจะได้เริ่มใช้ในช่วงด่าน 800 ขึ้นไปนะคะ เพราะว่าอย่างที่แคทบอกไป monster ตามด่านหรือบอสในช่วง end game เนี่ยค่าหลบหลีกมันจะเยอะนะคะ เพราะงั้นสไปก็ช่วยเราได้อีกนะ เพราะว่า skill ที่ 1 ของสไปจะเป็นการโจมตีพร้อมกับ buff ความแม่นให้กับทีมเรานะ ส่วนอีก skill ก็จะทำให้ติด debuff Frostbite ทำให้ศัตรูได้ damage ต่อวินะคะ แล้วก็ทำให้ความเร็วของศัตรูในการเคลื่อนที่เนี่ยมันลดลงค่ะ แคทขอเสริมเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ ในส่วนของตำแหน่ง support ในตำแหน่ง support อะที่เป็น support จริงๆเนี่ยจะหา buff ให้ตัวตีไกลอะมันยากมากๆเลยนะคะ ถ้าจะมีแบบเด่นเนี่ยก็จะมีแค่พวกตัวระดับ unique นะ เพราะงั้นตัวที่แคทแนะนำไปด้านบนเนี่ยจะเอามาทำหน้าที่เป็น sup แทนตัว sup แท้ๆได้เลยนะคะ ตาม skill ต่างๆที่มันเจ๋งๆที่บอกไปนะ เพราะงั้นก็ปั้นได้เลยค่ะ ต่อกันที่ตำแหน่งสุดท้ายตำแหน่ง DPS นั่นเองนะคะ ตัวแรกเลยตัว kyrielle นะ ตัวนี้บอกเลยว่าเป็น DPS No 1 สายตีไกล No 1 ของเกมตอนนี้เลยนะคะ มาดู skill กันเลยว่าแรงเพราะอะไร skill แรกนะเป็นการโจมตี เมื่อโจมตีแล้วก็จะทำให้ตัวเราเองเนี่ยได้ buff โจมตีเร็วขึ้นนะ ส่วนอีก skill จะเป็น skill โจมตี damage แรงมาก คือแรงไม่พอนะคะ เรายังได้ buff เพิ่มพลังโจมตีอีกนะคะ ถือว่าเป็นตัวที่เร่ง damage ได้ดีมากๆ ทั้งตีเร็วและตีแรงนะคะ ใครเล่นตีไกลเนี่ย ถ้าเป็นไปได้จำเป็นต้องมี kyrielle มากๆเลยนะคะ เอามาทำ5ดาวนี่คือยิงทีไส้แตกเลยค่ะ ตัวที่ 2 มาต่อกันเลยนะคะ ตัวคางูระค่ะ เป็นตัวละครที่มาใหม่ได้สักพักนะคะ ตู้พิกอักก็ยังมีอยู่นะ เฮ้ยไม่รู้ว่าแคทลงคลิปมันจะออกยังคงไม่ออกมั้งหรือเปล่า เป็นตัว DPS ที่เน้นไปในทางปั่นป่วนนะ skill ที่1เนี่ยจะเป็นโจมตีแล้วทำให้ติดดึงขานะคะ ส่วน skill ที่ 2 ก็จะเป็นการยิงแล้วผลักศัตรูไปด้านหลัง ตัวนี้เหมาะกับการเก็บสายตีใกล้มากๆเลยนะคะ สายตีใกล้นี่เจอแล้วหนาวเลย ตัวที่ 3 ตัว DPS นะคะ ก็ตัวเมกค่ะสำหรับแคทนะคะ ตัวนี้ให้เป็นอันดับ 3 แล้วกัน ในส่วนของเมกเนี่ย มันดีตรงที่มันมี skill ไว้ปั่นป่วนด้วยกันถึง 2 skill นะ โดย skill ที่1จะเป็นการโจมตีที่ทำให้ศัตรูติดดึงขาขยับไม่ได้ ส่วน skill ที่ 2 ก็จะเป็นการโจมตีและทำให้ศัตรูติด stun อีกนะคะทำหน้าที่เหมือนเป็นโจ๊กเกอร์เลย แต่ว่า stat มันเจ๋งกว่านะคะ จริงๆแล้วในส่วน DPS นะคะ มันมีอย่างเช่นตัวอื่นแบบพวกออก้าเซบาสเตียนก็เป็นตัวที่ดีเหมือนกันนะคะ แต่แคทก็ยังแนะนำว่าอยากให้เพื่อนๆหา 3 ตัวบนมาก่อนค่ะ เป็นตัวที่แนะนำแล้วก็เจ๋งมากกว่าในช่วง end game เพราะเราจะใส่ DPS ยัดเข้าไป 6 ตัวไม่ไหวนะคะ 3 ตัวที่แคทเลือกมาคือ top สุดแล้วนะ แต่ถ้าสำหรับเพื่อนๆ ที่ทำตัว Legendary ดาวสูงไม่ได้แคทก็มีตัว Unique สำหรับ End Game มาแนะนำนะคะ ที่หลายๆ คนใช้ด้วย ก็คือตัวลูลิค่ะ น้องลูลิเนี่ยตอนแรกอาจจะยังไม่เก่งนะ แต่พอมาเป็น End Game แล้วเปอร์เซ็นต์จาก stat ต่างๆ มันจะสูงนะคะ และ buff ของน้องก็คือ จะเป็นการ buff เปอร์เซ็นต์ซะส่วนใหญ่ด้วย โดยมันจะทำให้น้องเก่งค่ะ เราจะมาดู skill กันนะคะ skill ที่1นะจะเป็นการโจมตีที่ใบ้ศัตรูนะ damage ก็กลางๆ แรงกว่าตัว Legendary บางตัวนะคะ ส่วน skill ที่ 2 ก็คือโหดมากๆเลยนะคะ เป็น skill buff ให้ตัวเองที่ทำให้ลูลิพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก 20%และ crit damage เพิ่มอีก 16%ค่ะ กด buff ทียิงโหดขึ้นเยอะมากๆเลยค่ะ บอกเลยว่า confirm ยิ่งถ้าทำ5ดาวทำ10 ดาวไปเลยแรงสุดๆเลยค่ะ คือเอามาใช้ได้เลย แต่ตัวนี้จะดีในช่วง end game นะคะ เพราะเปอร์เซ็นต์มันสูง จากการสรุปแล้วนะคะ แล้วก็ส่อง skill ต่างๆ ของตัวตีไกลต่างๆ เนี่ย damage ก็ดูโหดกว่าสายตีใกล้ด้วย และมันก็มีข้อได้เปรียบในเรื่องยิงไกลอีกด้วยกว่า ตัวตีใกล้จะเข้าไปตีได้นี่ก็เสียเวลาไปอีกช่วงหนึ่งเลย แถมมันจะมี skill buff ต่างๆ ของสายตีไกลก็คือแบบดี แล้วก็มีความหลากหลายมากเลยค่ะ แต่ไงก็ตามนะคะสำหรับสายตีใกล้มันก็จะมี S ตัวเดียวที่อยากแนะนำว่ามันยังเจ๋งแล้วก็ปังอยู่ ส่วนสายตีไกลมานับแล้วคือ ก็มีตัวเจ๋งๆ เยอะมาก 3-4 ตัวเลยค่ะ ก็ถ้ายังไงใครสนใจทีมตีไกลก็ตามที่แนะนำเลยค่ะ เป๊ะปังมาก ทีมเจ๋งแน่นอน หรือใครอยากจะสลับตัว Mix and Match ยังไง จริงๆ ก็ลองกันได้เลยนะคะ แต่ที่สำคัญกว่านั้นทุกคน ทุกคนอย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้แคทหน่อยนะ ในการทำคลิป ตั้งใจทำคลิปอัดคลิปตั้งเยอะแน่ทุกคนขอกำลังใจหน่อยดิ สรุปจบไปแล้วนะคะสำหรับแนะนำทีมสายตีไกลช่วง End Game บอกเลยว่าควรปั้นตัวที่ต้องปั้นมากน่าเล่นเจ๋งสุดๆ ใครเบื่อสายตีใกล้ที่แนะนำไปก่อนหน้านี้แล้วลองเป็นสายนี้เลยน่าจะผ่านด่านได้ง่ายขึ้น หรือเอาไป Mix and Match อย่างที่บอกเลยนะคะผม เดี๋ยวยังไงแคทไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า